ลำเพลินลำแพนมาเที่ยวที่ไหนเอ่ย ลำเพลินลำแพนดูสิวาย <laughs> นานๆทีจะมา
นานๆจะ
ไม่ใช่นานอีกครั้งแรกปะที่มาแบบนี้
ใช่ใช่ใช่มาตรงนี้ครั้งแรก
ทำไมลำแพนชอบชอบควายนะ
นางเกิดปีวัว
อ๋อ <laughs> พี่ฉลู
เออ
อันนี้ไม่ชอบหมานะแต่หมาชอบ
หมา
หนูหนูชอบหมาไหมไม่ หนูไม่ชอบหมาแต่ว่าหมามันชอบเห่าหนูใช่ไหม
เออ
เพราะอะไร เพราะอะไรบอกพี่ออสก่อน เพราะอะไรหมาถึงเห่า เกิดปี เอาพูดชัดๆให้พี่ออสได้ยินหน่อยเพราะอะไรหมาถึงเห่า
เกิดปีหมา
ลำแพนเกิดปีอะไร ชาลู
ปีอัมเบ
ไหนล่ะออสมา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาถอดออกถอดออก
เอ้ยถอดออกจ้าไอ้ฮอดปานนันพอ
เอาถือเอา
เอ้ยว่า
สวยมาก เมื่อกี้แซวแซวพี่มะเดี่ยวบอกว่าเขาเลี้ยงทำอะไรอ๋อขายน้ำเชื้อแต่หูดีจังเลยดีกว่ามะเดี่ยวอีกมะเดี่ยวขายไม่ได้ หน้าหลามเลย มานี้ก่อนแล้ว
จะเอาหมอแค้นหมอยังไปน้ำ
มันมาอีกสองสิบสองกิโลถึง สิบสอง
อ๋อเหรอ
มันจะพอดีเลยไป
อะไรนะเฮียเฮียบอกว่าอะไรนะ
จะได้ภาพแบบชัด
เดี๋ยวส่งมาให้ผมด้วยนะเดี๋ยวผมไปเอาที่เราถ่ายเสร็จแล้วผมขอด้วย
เก่าโมงเช้ามื้ออื่นเจ้าโปรโมทใช่กัน
คลิปนี้บ่
อ่านี่คือเบื้องหลังนะครับ เบื้องหลังถ่ายเสร็จแล้วนะครับ คลิปหนึ่งเหลืออีกคลิปหนึ่งนะครับ ทุกคนครับ ก็สนุกสนานมากครับ เหนื่อยครับเนี่ยผมต้องถือกล้องประมาณห้ากิโลได้เลยนะทุกคนเนี่ย อ่าวันนี้เฮียหน่อยมาด้วย มาร่วมฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ทุกคน ลำเพลินลำเพลิน
วนแต่สิมาเบิ่งอัมเบ
ลำเพลินมาแล้วจ้า
ระวังเหยียบเด้อ
<laughs>
เดี๋ยวลูกด้วย ได้ไหม ผมเอา เบียร์มาฝากนะ เบียร์กับ
เอาคือว่าถามพี่แหลม
จะไม่นั่นแล้วนั่นก็ได้
เออมาแล้ว
คุ้มเสียไว้เนี่ยนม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 
ซุปลงน้ำจังบาท ฉันขอโทษ
ไอเอากระทะ
มาครับพี่
ใครจะที่ดัง
หน่อยหน่อยมันเหม็นนะมันเหม็นมันเหม็นน่ะ ดินมันเหม็นเออ
เออ เออ คนนี้เต้น
เอาอันนี้อันนี้อันนี้
ตอนนู้นมันจะมาเนี่ยวะ
นี่ครับ
เอาไหมเอาเปิดเลยเอาเปิดกล้อง เออเดี๋ยวเดี๋ยวมึงจะว่า เอา ตรงนี้ อย่าอย่ารีบเห็นตัวนี้นะ ยืนก่อนยืนยืนยืนอย่ารีบเห็นตัวนี้แล้วค่อยมา แล้วก็แห่หรือด่างไว้
มาแห่ดีกว่าครับ
แห่แห่
เมื่อกี้เจ๊อยู่แห่กันแล้วตรงน้ำไงแล้วก็มา
เอาด่างผมด่างด่างไปแล้ว
เอาแห่อยู่สิ
ด่างมันแห่แห่หมด
แห่บ้างหนึ่งไง
ดูดูพี่
แห่เขาจะเอาไปหรอ
เอาไปไหนแล้วเมื่อกี้
แห่ใช่ไหม บ่ท่านแอบไปอยู่ในรถเดี๋ยว ถามเจดู
เอาบนท่านในวันอยู่ดิเดี๋ยวเอาเงาะมา
งอแห่ใส่งอ
เงาะทอดเก่ง มาแล้ว ดูดูพี่เงาะทอดแหเอ้ยเมื่อกี้เห็นแล้วใช่ไหม เห็นยัง
เอา
สีปลาดิบกินเหรอแม่ ประหยัดดิ
เอาเสียงไว้ก่อนนะแอน
นี่ขึ้นขึ้น
เฮ้ยล่ะเอามาเก๋ไหมเจ้าวันแห่เป็นบ่
แล้วก็ใส่ชุดเพชรใช่ไหม
มาแม่ทีมนักแสดงแม่เขามาแม่บัดย่ำสไตล์กินอะไร
นี่ครับ
หมายถึงว่าเกิดเรื่อง
ตอนตอนวานบริเก็บผ้าใบบ่
งอวานแตก
ไก่บ้านไหมแล้ว
วาดไหม
ไม่ต่อว่า
เอาออก
อันตราย
เดี๋ยวบนท่านในบ้านเดี๋ยวนี้เอาเอาแห่บ้างไปก่อนโอ้ยพอดี พอดีนั่น
จะดู
พอดีไปบ้านมาแล้วนะ เก๋ฟาดหัวแล้วกูไปบ้านมามาหันนี่วะสิทำทาสวนนั่นสวนนี่
อ่ะใส่ใส่ครับ
อย่ารีบนั้นเลยมาแล้วค่อยแพนลง อ่ะ
เอาเลยครับสามสองไป
นี่จริงว่า
ใช่นี่แหละ
ฮะคาถาดีว่ะ
แน่นอนเขาสามารถเรียกปลาเรียกสัตว์ทั้งหลายได้หมดเลย
เรียกปลาได้เลย
เรียกปลาได้ ผมเห็นมากระตา
ขั้นตอนแรกตรงทองนโมสามจบก่อนครับ
โอ้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมเตเสะได้เงี้ยว่ากันไปกัน นะโมเตเสะไป
นะโมสามจบ
พอแหลมบอกแล้วก็บอกมัน
เออเออให้พ่อแหลมเขาไปเหรียญน้ำผมเลยบ่
เอาทองไหม
ทองทองน้ำมูไหม
เออ
เอาว่าตามกูบ้างที
ตามกูละมึงมาบอกก่อนเราเลย
เอา
พูดเลยพูดเลย
เอาคือว่าเป็นเงาะอยู่คือที่ถามพื้นเอาไหมเด้อ
เป็นเงาะเราเป็นเงาะ
<laughs>
จงยิ้มลอยาสมองไม่มันมาปองดองไม่มันมาปองดองญาติพี่น้องมาบังลำ จำบ่ จำบ่ไว้เอาไว้บ่แม่นคนใดบ่แม่นคนเก่าลูกหลานหมู่เจ้ามาเว้าสู่ฟัง ผมยังขาดสนคนแค้นผมยังขาดสนคนแค้นขอให้แฟนๆช่วยกันหนุนหมอลำจะขอขอบพระคุณ
มันยังธรรมชาติ
หมอลำจะขอ
เอาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวตัดเข้ามาตัดเข้ามาแล้วก็เผาปลาเผาแล้วก็ส้มตำเจ๊แป๋วไปเจ๊ตามก็ทันเจ๊ตามมือ
ไปพี่น้องทั้งหลายจำไว้แน่นเดิมแน่นเดิมแน่นเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเอ๋ย
เอามามาเดี๋ยวอย่าพาเจ๊โอ้ยยอมผู้ชนะยั่วยั่วก็จะเผา แทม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 ทะเลมแทมแทมเดี๋ยวเดี๋ยวปิดกล้องแล้วก็ถ่ายผู้อยู่เบื้องหลังเลยถ่ายผู้อยู่เบื้องหลังปิดกล้องแล้วก็ถ่ายผู้อยู่เบื้องหลังจิ้ม จิ้มบ้านฮักเออเอากล้องแล้วแม่อันนี้ เบื้องหลังเอาเบื้องเลยครับกล้องสบายสบายเลยครับอ่าเก็บเบื้องหลังที่ไหนตาน้ำ นี่ยังไง เบื้องหลังการเคลื่อน
วชิตาวชิตา
ครับผม สวัสดีครับ
อ่าแม่บ้านแม่บ้านแม่บ้านอ่า
เดี๋ยว อ่าถ่ายผู้อยู่เบื้องหลังเลยครับอ่า ให้ถามเนี่ยต่อ ปลาตัวนี้ขึ้นจิวาสนาหน่อยครับน้องเนี่ยเนาะ ทำไมอ่ะ มันปลาย่างได้นี่
มายังครับ
ปลาฟ้าพา เอาก็บางท่าน เอา
มาเป็นป่าเผา
จนว่าดำจี้จี้เลย
ป่าเผาพ่อแม่
หัวหน้าโจได้นี่สั่งห้ามแตะต้องเลยมาสั่น
โอเคครับขาดครับขาดขาดขาดเรียบร้อย
เมื่อเก่าเมื่อเศร้าได้แค่ช่วยกันเนาะไป เก้าโมงเช้าครับ ไปเก้าโมงเช้า